อันพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้พระองค์ก็ไม่ได้ปรรบถึงเรื่องอื่นใดหรอกความจริงนะถึงแม้ว่าพระองค์จะปรรบเรื่องอื่นก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ฟังนั้นได้มากำหนดรู้แจ้งในรูปก,กับน้านี่แหละแต่ถ้าหากว่าพระองค์จะแสดงแต่รูปก,กับน้า หรือว่าขันห้านี่โดยตรงเลื่อยไปนี่คนฟังก็บเบือ่ออคนผู้มีอินทรีย์อ่อนอยู่นั้นแทบจะไม่รู้จักเลยอรูปประธรรมเป็นอย่างไรนามธรรมาเป็นอย่างไรแทบจะไม่รู้เลยนั่นแหละเมื่อพระอ,องค์ได้อุปมาอุปม,มาอะไรมาประกอบเข้าด้วยแล้วก็จึงพอรู้ได้ เป็นอย่างนั้นก็ความจริงแล้วดวงจิตของคนเรานี่มันก็มาหลงอยู่กับรูปกับนามนี่นี่แหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยมันหลงอยู่รูปกับนามนี่ก่อนอื่นเมื่อมันหลงอยู่กับรูปกับนามนี่แล้วมันก็จึงหลงออกไปในเรื่องอื่นนอกจากรูปกับนามอันนี้ออกไป เรียกว่าหลงไปทั่วแหละเมื่อมันได้หลงภายในนี้แล้วนะแต่ถ้ามันรู้แจ้งนามกับรูปอันนี้ตามเป็นจริงแล้วมันก็รู้แจ้งไปหมดเลยในวัตถุต่างๆในโลกสนันนิวัตอันเนี้ยเพราะว่ามันมีสภาวะเหมือนกันนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเ่ยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายไม่ควรที่จะ เบื่อนายในคำสอนของพระเถรเจ้าควรมาศึกษาสดับตร์ับฟังคำสอนของพระเถรเจ้าเพราะคำสอนของพระเถรเจ้านี่พระองค์สอนให้เราละความหลงความไม่รู้นี่นะออกจากกิจใจนี่ถ้าพูดกันโดยตรงล้ะถ้าโดยลําพังแต่ตัวของตัวเองนั่น ไม่สามารถที่จะขจัดความหลงออกจากดวงใจอันนี้ได้ใจนี่หลงอยู่อย่างไรก็หลงอยู่นั่นนะไม่มีอบายจะมาแก้ไขเลยเช่นบางคนนะ่ะเมื่อได้ทำอะไรไปมันผิดหวังมาแล้วก็เสียใจเศร้าโศกอยู่นั่นแหละไม่มีอบายอะไรเลยที่จะมาละความเศร้าโศกเสียใจต่งางๆนั้นได้นี่ ก็ทุกข์และทมใจอยู่อย่างนั้นบางคนก็ถึงก็ได้ฆ่าตัวตายเพราะมันไม่มีอุบายปัญญาที่จะมาเพื้องความผิดหวังต่างๆในใจอันนั้นได้เราคิดดูเป็นอย่างนี้แหละความจริงนะอัตภาพร่างกายนี่เนะี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยบุญคำตกแต่งให้มาให้ดวงกิจนี้ได้มาอาศัยอยู่ ถ้าหาว่าว่าตามเป็นจริงแล้วนะบุญกรรมนำดวงกิตนี่มาเกิดในรูปในนามอันนี้มาอาศัยอยู่ในรูปในนามอันนี้ก็เพื่อให้สร้างบุญบาร,รมีเพื่อให้สั่งสมคุณงามความดีให้มากขึ้นในตนในชีวิตหนึ่งหนึ่งนี่นะเพราะว่าเมื่อบุคคลสร้างบุญกุศลยังไม่เต็มตราบใดแล้วก็ยังพ้นทุกข์ไปไม่ได้ตราบนั้น อันนี้มันเป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งพึ่งพากันเข้าใจไว้ถ้าหาว่าไม่ต้องจาไม่ต้องจำเป็นต้องสร้างบุญให้เต็มมันก็พ้นไปได้อย่างนี้เนะี่ยมันก็จะมีใครอยู่ข้างโลกอันนี้ล่ะนั่นเนี่มันก็หนีจากโลกอันนี้หมดแล้วแหละเนี <c> ่ย <oughs> บางคนก็ทำบุญมากมายสลาเงินเป็นล้านๆก็มี แต่แล้วก็ยังพ้นจากทุกไปไม่ได้ <c oughs> ดูตั้งแต่พระเวทสันดรเป็นไงล่ะพระเวทสันดรให้ลูกให้เมียเป็นทานให้ช่างให้มาพระที่นั่งเป็นทานให้ราชรสเป็นทานให้เงินทองเข้าของเป็นทานอยู่ตั้งเจ็ดวันนั่นก่อนจะออกหนีไปบวชอยู่ในเขาว,วงกฏ จนกระทึงแผ่นดินไหวปานั่นแหละแล้วพระเวสสั้นดอนก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้ชาตินั้นหมดอายุสังขารแล้วก็ยังไปเกิดอีกอยู่แต่ว่าด้วยอำนาจบุญกุศลนั่นก็ให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตนูน่นไม่ได้ไปต่ำแล้ว <c oughs> แต่ก็ยังไม่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายหม,มายความว่างั้น เมื่อมาถึงยุคถึงสมัยของพระองค์จะได้ตัดสรุปเป็นผู้เจ้าแล้วก็จึงได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นลงมาเอ,อมาเกิดกับพระน,นางสริมหามายาเทวีอัคมเหสีของพระเจ้าสุโทธทนะมหาราชครั้งนั้นเมื่อเกิดมาแล้วถึงเวลาเสด็จออกบวช บุญนั่นแหละบุญกุศลที่พระอ,องค์ทำมามากต่อมากแล้วนั่นแหละมาดนบันดาลให้พระอ,องค์เบื่อหน่ายในการครองราชสมบัติมองดูอะไรก็เห็นจะเป็นของไม่เที่ยงไม่ยังยืนทั้งนั้นเป็นความสุขชั่วคราวไม่ใช่ความสุขอันทาวรมั่นคงอันความจริงปราสาทราชมนเทียนที่พระอ,องค์ประทับอยู่นั่นล้วนแต่สวยสดงดงาม มีแต่ความสุขความสำราญไม่ทุกร้อนอะไรแต่แล้วพระปัญญาบารมีแก่กล้าเต็มที่แล้วก็เป็นเหตุให้พระองค์ได้มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละสุขมันก็สุขเจืออยู่ด้วยทุกข์ไม่ใช่สุขล้วนล้วนแบดน,นี้พระองค์จึงนึกเสียว่าอันสุขที่ไม่เจือด้วยทุกข์นั่นคงมีแน่ แต่ถ้าเราจะมาสเสวงหาความสุขอันไม่เจือด้วยทุกอยู่ในพระราช,ชวังอย่างนี้นี่คงจะไม่ได้พบแน่นอนเพราะว่ามันเกลื่อนคนอยู่ด้วยกรรมคุณทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสซึ่งเป็นเสมือนอย่างเหยื่อเกี่ยวอยู่กับเบ็ดสำหรับไปล่อปลาอยู่ในน้ำปลาหลงไม่เข้าใจว่ามันมีเบ็ดอยู่นั้นก็ไปงับเอา เม็ดก็เกาะปากไปไม่ได้ก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ไปอันผู้รู้ทั้งหลายผู้มีบุญหนักสักใหญ่ท่านไม่หลงเหมือนปลาหลงเหยื่อเบ็ดทีทนี้แม้จะได้สวยสุขสมบัติอันมโหฬารอย่างไรพระองค์ก็ยังมองเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของอำนวยความสุขให้ชั่วคราวแต่ความทุกข์สิ มีอยู่มากมายทุกอะไรล่ะอา้าวทุกแก่ทุกเจ็บทุกตายนี่แหละนี่เป็นทุกประจําร่างกายสังขารอันนี้เมื่อผู้ใดยังมาอาศัยร่างกายสังขารนี้อยู่รีกเลี่ยงไม่ได้เลยความทุกข์เหล่านี้ก็ต้องได้เผชิญกับความทุกข์เหล่านี้ทุกรูปทุกนามไปเลยธรรมดาผู้มีบุญมากเมื่อท่านพิจารณาอย่างนี้แล้ว ก็ทรงพี่นาสืบต่อไปว่าไอ้หนทางที่จะดำเนินไปสู่ความพ้นไปจากรูปจากน้ำอันนี้คงจะมีหรือไม่นอนนี่เนะี่ยพระองค์ก็ดำหล่อย่างนี้เมื่อเสด็จไปเที่ยวประพา,าสสวนอุทยานก็จึงไปเห็นบรรพชิตรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ในสวนอุทยานนั้นด้วยความสงบเสงเงี่ยม เห็นเข้าแล้วก็นึกพรอพระหารือไทยว่าเออนี่เพศบรรพชิตอย่างนี้นี่เป็นเพศอันสงบระงับผู้ถือเพศอย่างนี้นี่น่าจะได้พบทางพ้นจากทุกดังกล่าวมานั้นได้แน่นอนเลยทีเดียวถ้าอย่างนั้นเอาละเราก็จะต้องถือเพศบรรพชิตนี้แหละเมื่อเสด็จกลับพระนครแล้ว คนนอนหลับไปหมดแล้วพระองค์ก็จึงค่อยเสด็จลงจากปราสาทพร้อมกับนายฉันนะนั่นไนายฉัน <c oughs> นะน,นั่นเป็นคนเลี้ยงมา้านั่น,านาพาพระองค์วิ่งออกจากกรุงกบินพัทไปสู่แม่น,มน้ำเนรัญชลา พระอ,องค์ก็ไปตัดพระเมารมีถือเพศเป็นบรรปชิตยอยู่ระหว่างกลางน้ำเนรัญชลานั้นเสร็จแล้วก็ทรงสเสวงหาความสงบสงัดมเจริญสมาธิภาวนาต่อไปแต่ก็ด้วยว่วา บุญกรรมที่พระอ,องค์ทำมาแต่ก่อนนั้นมันก็มีทั้งดีทั้งชั่วอย่างว่านั่นแหละเอากรรมชั่วมากีดกันไว้ไม่ให้พระอ,องค์ได้ตัดสู้ง่ายๆพระอ,องค์ก็ภาคเพียรพยายามไปอยู่งั้นแหละจนว่าหกปีกรรมชั่วเหล่านะั้นมันจึงระง,งับไปได้พอกรรมชั่วนะัระง,งับไปพระอ,องค์ก็มองเห็นทางตัดสู้ได้โดยถูกต้องเลยเป็นทางสายกลางนั่นเละ แล้วพระองค์บำเพ็ญไปตามทางสายกลางนั่นก็จึงได้ตัดสรูสัมมาสัมโพธิญาณตามพระประสงค์จำนงหมายแต่พระพุทธเจ้าบางพระองค์นะพระ,พระองค์ไม่มีกรรมไม่มีเวรอย่างว่านั้นเช่นพระศรีอริยเมตไตรนี่สเสด็จออกบวชบำเพ็ญภาวนาอยู่เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแหละก็ได้ตัดสรูสัมมาสัมโพธิญาณเลย <c oughs> แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยในเมื่อพระองค์สามารถหลุดพ้นจากนามจากรูปจากความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ไปได้แล้วก็เป็นอันว่าพระองค์ได้ทําประโยชน์ของพระองค์สําเร็จรูล่วงไปแล้วแล้วพระองค์ก็ได้ช่วยสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปตามเนีกว่าตามภูมิวัสนาบรารมีของพระพุทธเจ้านั่นแหละ หมายความว่าพระองค์ได้ทําหน้าที่ของความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่สี่สิบห้าปีก็เป็นอันว่าจบลงพระองค์กระดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปอันการเล่าเรื่องพุทธประวัติมาสู่กันฟังนี่เนะี่ยมันก็มีความหมายนะมีความหมายว่า ผู้ฟังทั้งหลายควรจะนึกคิดว่าบุญบาปนั้นมีจริงนี่ถ้าหากว่าบุญบาปไม่มีจริงแล้วชีวิตของคนเรานี่จักไม่เจริญขึ้นจักไม่เสื่อมลงเคยเกิดเป็นอย่างไรก็คงเป็นอยู่อย่างนั้นเหมือนกับต้นไม้ใบหญ้านี่มันเกิดขึ้นมาเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามเรื่องมันอยู่นั่น อันนี้คนเรานี่ไม่เป็นอย่างนั้นนี่อันนี้อา้าวชาตินี้เกิดมาทําความดีเข้าไปชาติหน้าต่อไปก็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปกว่านี้เมื่อทําบุญกุศลความดีมากๆเข้าไปมีใจเลื่อมใสยึดมั่นในคุณพระรัตนกรัยเป็นที่พึ่งเราไม่นับถือศาสตราสาดสดาใดาในโลกนี้เป็นที่พึ่งเลยอืม เรานับถือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์นี่แหละเพราะว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกโดยส่วนเดียวเลยไม่ไม่มีแม่ข้อแม่อย่างอื่นใดเพราะว่าเรามองไเห็นเลยว่าบุคคลอื่นจะไปมีคุณวิเศษยิ่งไปกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่มี <c oughs> นี่เราต้องพิจารณามองให้เห็นอย่างนี้มันจึงทำให้ความเชื่อความเลื่อมใสของเรามั่นคงเข้าไปไม่จืดจางไม่เบื่อนายถ้าว่าเพียงแต่เชื่อตามตามกันไปเฉยๆแล้วไม่มันน้อมมันนึกเข้าไปในใจไม่พิจารณาถึงความเป็นมาของพระตนากลายนี่นะให้ละเอียดถี่ถ้วน จนให้มองเห็นว่าเป็นของประเสริฐล้ำเลิศจริงๆอย่างนี้นะถ้าไม่เห็นอย่างว่านีนะ่มันก็ความเชื่อนั้นมันก็ไม่แน่นอนเลยไปไปนอนหนึ่งก็เสื่อมได้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นอย่าพากันนิ่งนอนใจเรื่องเกี่ยวกับคุณพระรัตนากรายนี่นะ <c oughs> เราต้องดูตำรับตำราเข้าไปพุทธประวัติหมู่นั่นนะ แล้วธรรมะหมูนั้นต้องดูเข้าไปแล้วตดพิจารณาเมื่อดูจำได้บางเรื่องบางตอนเกี่ยวกับพุทธประวัติอย่างนี้นะก็น้อมเข้าไปคิดไปกลองพิจารณาให้มันเห็นแจ่มแจ้งในใจของตนจริงๆว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ประเสริฐอย่างนั้นอย่างนั้น ที่พระอ,องค์ประเสริฐอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะบุญบาร,รมีตัวเองกระถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้อย่างนั้นแหละเพราะพระองค์สร้างบุญบาร,รมีมากกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายดังนั้นพระอ,องค์จึงทรงคุณพิเศษอันประเสริฐนั้นกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายอาศัยบุญกุศลนี่แหละไม่ใช่ว่า พระองค์วิเศษเองโดยไม่ต้องอาศัยบุญกุศลไม่ใช่อย่างนั้นนี่อาศัยที่พระองค์ทําบุญกุศลมากเ่ยเช่นอย่างว่าให้ทานอย่างนี้พระองค์ก็ให้ทานมากมาในสงสารคันานานับชาติไม่ทวนเลยบางชาติเนี่ยเกิดในตระกูลเศรษฐีชาติที่เป็นสุมเมธาดาบทนั่นน่ะ อันชาตินั้นไม่ไม่ยอมแต่งงานเลยเลี้ยงพ่อแม่ไปเมื่อพ่อแม่หมดอายุสังขารไปแล้วท่านก็สละสมบัติเข้าของเงินทองเหล่านั้นให้เป็นทานแก่คนทั้งหลายหมดแล้วก็หนีเข้าป่าไปบวชเป็นพระฤาษีจนได้บรรลอุอภิญญาณห้าเหาะเฮินเอิน,อ,นอากาศได้ชาตินั้นแหละชาตินั้นแหละที่ได้รับ รัฐพยยากรจากพระพุทธเจ้าวิปัสสีว่ายังตั้งแต่นี้ไปอีกเก้าสิบเอ็ดกับนู่นนะสุมเมธาดาหรืฤษีนี่จักได้ตัดสรุปเป็นผู้เจ้าทรงพระนามว่าพระสมณะโคโดมบรมคู่ชื่อที่พระบิดาหรือว่านักบวชตั้งให้เรียว่าสิทธัตถราชากุม,มารแต่ชื่อโคตวงแล้วก็เรียกว่า พระสมณะโคโดม,มเพราะว่าพระองค์เป็นโคตมะโคตนั่นเนี่ยก็คิดดูสิเมื่อได้เป็นฤาษีถึงเหาะเหินเดินอากาศได้อยู่วันนั้นนะยังต้องสร้างบาร,รมีไปอีกถึงเก้าสิบเอ็ดขับกลัวว่าบาร,รมีนั่นจะเต็มบริบูรณ์จะได้ตัดสู้เป็นพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงท,ทรงคุณอันประเสริฐเนื้อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นเนี่ยเราพากันพิจารณาดูและให้เกิดความอัศจรรย์ใจความเลื่อมไซอันใดมันก็จะบังเกิดขึ้นในใจแต่อย่างนั้นอย่าสักแต่ว่านับถือไปตามธรรมดาธรรมเนียมเฉยๆว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องนับถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็กราบกราบไหว้ไหวกันไปตามธรรมดาแล้วมองไม่เห็นสิ่งที่เรานับถือนั้นว่าประเสริฐล่ำเลิศอย่างไรก็มองไม่เห็นด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็จะได้อานิสงส์เพียงเล็กน้อยเทน่านั้นการนับถือไม่ได้อานิสงส์มากให้พากันเข้าใจเมื่อลงได้นับถือแล้วก็ต้องให้มันได้ผลมากจริงๆสิ เหมือนอย่างเราทำการทำงานอะไรนี่ทำนาทำสวนหรือทำการค้าขายหาเงินหาทองอะไรใครๆทำอะไรก็อยากให้ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยทางนั้นแหละไม่ใช่ว่ามุ่งว่าทำไปแล้วต้องการให้มันได้ผลนิดหน่อยอย่างนี้ไม่มีผู้ใดทำอะไรลงไปแล้วต้องการให้ได้ผลเต็มที่เลยทำน้อยก็ให้ได้ผลตทำน้อยทำมากก็ให้ได้ผลตามมาก นี่แต่ทำงานในทางโลกนะมันก็ยังงุ่งหวังผลอย่างนั้นมันจึงมีกำลังใจทำน,นั่นเองอย่างเป็นครูมาอาจารย์สั่งสอนนักเรียนอย่างนี้เนะี่ยเป็นครูนั้นก็ย่อมมีความหวังอยู่สองอย่างหวังอย่างหนึ่งนั้นหวังช่วยชาติหวังอบรมแนะนำสั่งสอนคุณะบุตรที่เกิดมาในภายหลัง ให้เขารู้จักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ช่วยกันให้เขามีวิชาความรู้ช่วยกันรักษาเอกราชของประเทศชาติไว้สืบต่อกันไปอันนี้ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือเพื่อการเลี้ยงชีพแม้ใครจะมีการงานมีหน้าที่อะไรอยู่มันก็ต้องเอาปากเอาท้องเนี่ยไปด้วยไปไหนก็ตามอยู่ไหนก็ช่างจะเป็น เจ้าในเจ้าใหญ่นายโตเป็นใครๆก็ตามแหละมันก็ต้องเอาปากเอาท้องไปด้วยต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะฉะนั้นทำางานอะไรลงไปแล้วมันก็หวังให้ได้ปัจจัยสี่นั่นแหละมาบำรุงอัจภาพร่างกายอันนี้อันนี้ก็เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่งเหมือนกันนะนะคนเกียร์้าน ทำการงานเกียรติ้านศึกษาเราเรียนวิชาความรู้อย่างนี้มันก็ไม่ได้ปัจัจสี่นั้นมาบำรุงอัตภาพร่างกายนี่ให้สมมาพาควรอดอดอิมอ่มอิมไปอย่างนั้นแหละคนไม่มีปัญญาคนขี้เกียจขี้คลานทำการงานคนไม่สํารวมตนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีอย่างเช่นบุคคลเป็นคนใจเลอะแหละเลวไหลโกรธง่าย อย่างนี้นะใครตำหนิตีเตียนนิดหน่อยก็โกรธอด่าว่าเสียดสีเขาอย่างรุนแรงอย่างนี้มันก็มีแต่คนรังเกียจแหละผู้ใดมีนิสัยแบบนั้นนะอย่อมหาความเจริญได้ยากเต็มทีใครก็ไม่อยากข้อหมาสมาคมเลยถ้าผู้ใดนั้นฝึกใจของตนให้หนักแน่นให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี ไม่วันไหวต่อคำด่าว่าเสียษสีคำนินทาว่าร้ายต่างๆมือนี้นะอดทนได้รักษากิริยามารยาทให้เป็นปกติปกติไปได้ในเวลาที่ถูกเขานินทาว่าร้ายต่างๆตนก็อดกัน้นทนทานภายในจิตใจไว้ได้เมื่อมันอดได้แล้วทางภายในใจได้แล้วมันกิริยาทางกายวาจามันก็สงบเสงี่ยมอยู่ตามเดิม มันก็ไม่แสดงออกซึ่งความชั่วต่างๆออกมาทางกายทางวาจาเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่มีความอดทนเช่นนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นแหละใครอยากจะให้คนเขายกย่องสรรเสริญรักให้เอ็นดูนะต้องฝึกใจของตนให้หนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในขันติธรรมดังกล่าวมา เรียกว่าฝึกใจใเป็นสมาธินั่นแหละถ้าฝึกใจให้เป็นสมาธิได้แล้วก็หมายความว่าผู้เป็นผู้มีขันติธรรมพร้อมกันไปนั่นแหละผู้ใดขาดความอดทนแล้วผู้นั้นจะทำใจให้เป็นสมาธิไม่ได้ <c oughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปลืมขันติธรรมนี่นะขันติโสระจะความสงบสงเงียม ผู้มีความอดกั้นทนทานแล้วนี่ก็ย่อมเป็นคนสงบสงเงี่ยมไม่มีกิริยาหยาบโลนต่างๆน,น,นานาอมันเป็นคู่กันนันนี่ยและผู้มีใจสงบระง,งับก็เพราะมีความอดทนสู้กับอํานาจของกิเลสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจเมื่อสู้กันอดกั้นทนทานไม่หวนไหวไปตามมันมันก็ดับไปกิเลสเหล่านั้นนะมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้แต่มันก็ไม่ดับ มันก็ไม่ดับหมดไปจริงๆหรอกแต่ว่ามันอ่อนกำลังลงมันไม่มีกำลังที่จะมาครอบงมจิตใจได้นั่นแหละพอเราเราเราไม่ยึดถือเอามันนี่เราไม่หวันไหวไปตามมันมันจะแสดงอำนาจยังไงยังไงมารบก,กวนจิตใจเพื่อให้ใจนี่มันฟุ้งไปตามอารมณ์ต่างๆนั้นเราไม่ไปอย่างนี้นะเราอดกัน้นไม่ไปตามมัน พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะนี่เพ่งอ,อยู่ภายในนี่เพ่งอ,อยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกโอดกั้นเข้าไปมันจะยากลำบากเลยก็สู้สู้ไปสู้มากิเลสสู้เราไม่ได้มันก็อ่อนกําลังลงก็สงบลงไปใจเราก็สงบลงพร้อมกันแบบน,นี้นะนั่นแหละก็จะเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญาความรู้ความฉลาด <c oughs> อน่นี้นะคุณธรรมมู่นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเราที่เกิดมาในโลกนี้เราจะต้องบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดให้มีขึ้นในใจให้ได้ถ้าไม่เช่นนั้นเราเราก็พ้นทุกข์ไม่ได้จริงๆพ้นทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่เป็นไะไม่ได้ละคนขาดความอดทนแล้วมันก็ต้องไปทำบาปนั่นเนีะเอาไปเอามานะนั่นเอง ขาดความอดทนแล้วมันก็ตันหาความอยากอะไรมันก็ครอบงำจิตใจขึ้นก็ให้ใจเนะี่ยมันอยากได้อะไรต่ออะไรมากมายกายกองเมื่อมันมีความอยากมากเข้าไปอย่างนั้นแล้วไปแสวงหาสิ่งที่ต้องการนั้นรู้ว่ามันเป็นบาปอยู่มันก็ยอมแบบนี้นะเพราะมันอยากได้หลายเหลือเกินนะบาปก็ยอมแล้ว ทำยังไงได้เราอยากได้นี้อมนีย่ยกตัวอย่างให้ฟังผู้หญิงมีผัวอยู่แล้วเงี้ยเอาไปเห็นชายอื่นไปรักกับชายอื่นเข้าไปแล้วก็ไปติดตามชายอื่นนู้นไปทิ้งลูกกับผัวไว้ข้างหลังเอาบาปก็ช่างมัน้นบาปก็ยอมบาปเพราะมันรักมันชอบอ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังแม่เรื่องอื่นๆื่นก็เหมือนกันนะเหมือนกัน,เม,น,กนเมื่อปล่อยให้ความอยากท่วมท้นหัวใจเข้ามาแล้วมันจะไปตกนรกกี่หลุมมันก็ยอม,มอะเนี่ยโทษที่บุคคลไม่ฝึกฝนจิตใจนะไม่อดไม่ทนต่อความชั่วร้ายต่างๆในที่สุดมันก็ไปทําให้ไปสร้างบาปทําบาปนั่นนี่ตายแล้วก็ไปสู่นรกอบายภูมินนะ่ะไม่ไปไหนแล้ว เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจให้พึ่งพากันสนใจศึกษาธรรมะคําสอนของผูุ้ทยเจ้าให้เข้าใจแล้วโนโ้อมมาวินิจฉัยพิจารณาตามที่แนะนำสั่งสอนนี่แหละให้รู้จักคำความหมายแห่งพระธรรมนั่นๆความหมายในทางปฏิบัตินะ เมื่อรู้จักความหมายทางปฏิบัติก็ลงมือปฏิบัติเช่นยกตัวอย่างว่าเรารู้แนวทางการทําใจสงบเป็นสมาธิอย่างนี้นะเมื่อรู้อะไรอย่างนี้ก็ลงมือทําไปเรื่อยๆจนกลัวว่าใจนะี่มันจะสงบลงไม่ท้อไม่ถอยอย่างนี้นะนี่แหละเป็นหัวข้อธรรมะที่แนะนําตักเตือนในวันนี้ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้